อยุธยากับ เอ็ม เค ด้วย
อ๋อครับผม
โบสถ์ก็ เอ็ม เค
ที่นี่เขาจะมีเมนอยู่แล้วเนาะ
มี
อ๋อ
เมนเพิ่งรู้ทำใหม่
ครับ
เดี๋ยวพาไปดูไม่รู้เสร็จยัง
อ๋อ
ตอนที่มาครั้งสุดท้ายปีแล้วยังไม่เสร็จ
โอ้ หนึ่งก็ยังสร้างอยู่เนาะ
หอระฆังเหรอเขาเรียกอะไรวะ
อ๋อ
เขาเรียกอะไรน้องโลหะปราสาทเหรอ
น่าจะเป็นใช่ใช่ยกบนดบขึ้นข้างบนน่ะ พระเทพวรสิทธาจารย์ โอ้นี่ยัง
พระเทพ ชั้นเทพใช่ไหม
ชั้นเทพราชนะ ที่ปรึกษาจากกรุงเทพ โอ้ อ๋อ นี่อาจารย์เนาะ อันนี้สร้างใหม่เนาะไม่ใช่รีโนเวทนะอาจารย์เนาะ
สร้างใหม่สร้างใหม่เมื่อก่อนเป็นเมื่อก่อนเป็นพื้นอย่างนี้
อ๋อครับ
เมื่อก่อนเป็นพื้นอย่างนั้นน่ะ พื้นอย่างเงี้ยพื้นข้างล่างนี่ก็ทำเทใหม่
อ๋อครับผม อ๋อ
ทำไปอย่างนี้ซึ่งไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าทำอะไรนะน่าจะเป็นศาลาฟังสวดแบบนี้
ยกพื้น ศาลานี้อ๋อนี่เมนอยู่ตรงนี้
อันนี้ก็พวกศาลาฟังสวดเออ
อ๋อใช่ใช่ฮะ
อันนี้เมนเก่า
อ๋อนี่เป็นเก่าใช่ไหมฮะ
นี่เขาทำเมนใหม่นี่
อ๋อ อ๋อ โอ้ถือว่าเจริญมาพัฒนาจากวัดลาดมาเป็นวัดหลวงเลยมันถือว่าต้องความสามารถของ
อ๋อเมื่อก่อนเป็นวัดลาด
วัดลาด